คือว่านานุชคะ
แจ็คน้องมีเสื้อผ้ามาป่ะ
เห็นหนังหน้าหลานไหมคะ
ไม่ครับ พวกผม
ไม่เอาแล้วค่ะ ขอบใจนะมาก
ไปชุดเนี้ยเหรอหรือว่าเสื้อผ้ามาได้อาบน้ำ
รักนานุที่สุด
รักมากมากไม่เคยรักใคร
หนูรู้นะทำเพื่อหนูทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะพาหนูมา นะคะนะ จบข่าว
น้องสองคนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะลูกเดี๋ยวคุณครูจะได้
กลัว
เอาอะไร เอาอะไรคุม เอ๊ะเอาอะไรมาคุมก่อนดิ ขออะไรคุมก่อนแป๊บนึงแจ๊คเดี๋ยวหาอะไรมาคุมให้ก่อน อ่ะ เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้วเสื้อออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
จูน ถ่ายแต่หน้า
ใครจะน่าเหี้ยกว่ากัน
กู ทำหน้าโกรธอนุชอะทำหน้าแบบตาบึ้งๆอะ กูจูทำหน้า เดี๋ยว